สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel guygunplaนะครับผม วันนี้เราจะมามินิรีวิวตัวของ GUNDAM CONVERGE ZGMF-X10A Freedom Gundam ก็มาดูรอบกล่องเลยดีกว่า นี่ ขออภัยเรื่องแสงนะครับผม ก็จะเหมือนกับกล่องของ GUNDAM CONVERGE ที่ผมเคยรีวิวเลยนะครับผม ข้างบนก็เขียน GUNDAM CONVERGE แล้วก็ Full Sun Work นะครับ ตัวนี้จะเป็น number ที่ 45 นะครับผม แล้วก็รหัสของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ชื่อหุ่น ตามด้วยบันไดผลิตปี 2012 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเก่าเรื่องเลยนะ 8 ปี 9 ปีมาแล้วนั่นแหละ ต่อมาด้านข้างนะครับ ก็ญี่ปุ่นเหมือนเดิม แล้วก็เป็นด้านหลังนะครับ เป็นข้อมูลของตัวหุ่น ว่าอยู่ฝ่ายออกนะครับผม รหัสเครื่อง ส่วนสูงน้ำหนัก อะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็ นี่น่าจะเป็นข้อมูลของเขานะ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แล้วก็ line up ของเขานะครับผม ว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็จะมี GUNDAM GP01 มี จิมคัสตอมนะครับผมซากุวัน อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็บอลนะครับผม พอดีผมไม่ค่อยดูภาคจักรวาลหลักเท่าไหร่นะ ดูแต่จักรวาลเสริม แล้วก็สายญี่ปุ่นหมดนะครับผม แล้วก็มีโลโก้ของ Gundam Seed นะครับผม เป็นภาพของหัวสไตล์ มาหน้าบน ด้านบนก็ เหมือนด้านหน้านะครับผม เป็นภาพ รอบกล่องก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อไปเปิดกล่องเลยดีกว่า ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ จิ้มเข้าไปแล้ว ครับผม เหมือนเดิมนะครับ หมากฝรั่ง <laughs> ซึ่งเน่าแล้วแน่นอน เขียวอีเลยนะครับผม แต่ของในไม่เป็นไร ก็ ดึงออกมาเลย หมดแล้วนะครับผม ก็จะเป็นฐานใสมานะครับ ส่วนของปีก แล้วก็โล่ แล้วก็ปืนนะครับผม แล้วก็ตัวของ Freedom นั่นเอง แล้วเขา ก็ตัดแป๊บหนึ่งนะครับผม เราก็เจอกันหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะ ก็กลับมาหลังจากที่แกะกล่องนะครับผม ก็มาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม ก็ของหมดในกล่องก็จะมีฐานมาให้นะครับผม ซึ่งจริงๆมันน่าจะเป็นใสแหละแต่ว่าเนื่องจากระยะเวลาผ่านมานานนะครับผม มันก็เลยกลายเป็นออกเหลืองๆหน่อยนึง ครับผมต่อมาก็มาดูที่ตัวหุ่นกันดีกว่า ก็สำหรับตัวหุ่นกันดั้มอิสรภาพหรือ FREEDOM GUNDAM นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับในภาคของ Mobile Suit GUNDAM SEED นะครับ เป็นหุ่นของตัวพระเอกนั่นเอง ซึ่งคนขับก็คือตัวของคิระยามาโตะนะครับผม ซึ่งเป็นพระเอกของภาค ตัวหุ่นจริงๆมันเป็นอยู่ฝ่ายซาฟนะครับผมแต่ว่าโดนคิระกับรักคายขโมยออกมา มันก็เลยไปอยู่ฝั่งออกแทน ก็สำหรับ Mobile Suit ตัวนี้นะครับ มีฉายาว่า Killer Mobile Suit นะครับหรือ Mobile Suit ต่อต้าน Mobile Suit โดยหุ่นตัวนี้จะมีระบบต่างๆเต็มตัวเลยนะครับผม ทั้งระบบป้องกัน Phase Shift Armor นะครับซึ่งเป็นระบบที่อยู่ในภาคของ Seed นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไม่ใช้ตัวหุ่นจะกลายเป็นสีเทาแต่ว่าพอใช้ปุ๊บตัวหุ่นก็จะมีสีนะครับผม แล้วก็มีระบบช่วยในการ balance นะครับซึ่งก็คือปีกของเขานั่นเองเนี่ย ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับผมแล้วก็พลังงานหลักของตัวหุ่นตัวนี้เลยก็คือ พลังงานจากนิวเคลียร์นะครับผม ทำให้สามารถใช้พลังงานได้ไม่มีขีดจำกัดนะครับ พร้อมกับมีโหมด Full Burst นะครับผมซึ่งจะเป็นการยิงอาวุธทั้งหมดของตัวออกไปเลย ซึ่งอาวุธทั้งหมดของเขาก็จะมีอย่างแรกเลยครับ นี่ ตัวนี้ชื่อว่า Lupus Beam Rifle นะครับผม เป็นปืนที่ เหมือนกับตัวของ Justice นะครับ สำหรับตัวของโมเดลก็จะเป็นการหลอม มือกับปืนรวมกันเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Beam Saber นะครับผม ซึ่งสามารถเอามาประกบรวมกันจะเป็นดาบยาวได้ด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นฝากระโปรงข้าง อันนี้นะครับผม อันนี้มีชื่อว่าไซพอสเรียวกันนะครับ แล้วก็ อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือ บาลาเอนาพลาสมาบีมแคนนอนนะครับ ซึ่งจริงๆจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นกระบอกปืนแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็น GUNDAM CONVERGE นะครับผมเขาก็ตัด detail ออกไปเลย กลายเป็นปีกเล็กๆเลยนะครับผม ก็มาดูที่ detail รายละเอียดของตัวหุ่นกันนะครับ สำหรับหุ่น GUNDAM CONVERGE ตัวนี้ผมรู้สึกว่า สเกลมันแปลกๆไปนิดนึงนะ ไม่รู้จะคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมก็สวยอยู่นะครับผมยังดูออกว่าเป็น Freedom อยู่ สำหรับ detail รายละเอียดส่วนใหญ่ ก็ค่อนข้างจะครบนะครับผม โดยเฉพาะหน้า ค่อนข้างคมเลยทีเดียวนะ เขายาวมาก หากตัดเส้นน่าจะชัดกว่านี้นะครับผม ดูรอบๆข้างใต้ ต่อมาดูจุดขยับกันดีกว่า ถ้าจุดขยับของตัว Freedom ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือแขน ขึ้นสุดลงสุดได้นะครับ อย่างนี้แต่ว่ามันติดเข่าเขานะเข่าเขายาวมาก ไปอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับ ไม่สามารถขยับ ข้อมือได้ขยับได้ครับผมแต่ว่ามันแน่นนะ ขยับได้ อ้าวหลุดเลย ส่วนข้างซ้ายขึ้นสุดลงสุดได้เหมือนกัน ติดเข่านะครับ แต่ว่าข้อมือไม่สามารถขยับได้ โล่สามารถขยับได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนหัว สามารถหมุนได้ สุดประมาณนี้เลย ก็ทำให้โพสท่าได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือปีกนะครับผมที่สามารถขยับได้ ขึ้นสุดได้เท่านี้ ลงสุดได้เท่านี้นะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งสองข้าง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวหุ่นของ Freedom GUNDAM CONVERGE นะครับผม ต่อไปไปดูเทียบขนาดกันดีกว่า เทียบขนาดตัวระหว่าง GUNDAM CONVERGE Freedom กับ GUNDAM CONVERGE Akatsuki Gundam Shiranui Pack เทียบขนาดตัวระหว่าง GUNDAM CONVERGE Freedom กับตัว GUNDAM CONVERGE เหมือนกัน GUNDAM X เทียบขนาดตัวระหว่าง GUNDAM CONVERGE Freedom กับ GUNDAM CONVERGE GUNDAM VIRSAGO ก็มาถึงช่วงสรุปแล้วนะผมสำหรับตัว GUNDAM CONVERGE Freedom ก็มาดูที่ข้อดีเลยดีกว่า ข้อดีตรงนี้นะครับผม detail รายละเอียดยังคงจัดเต็มตามสไตล์ GUNDAM CONVERGE เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะผลิตตั้งแต่ปี 2012 แล้วก็เถอะ พวก detail อาวุธอะไรต่างๆก็สวยงามนะครับ ตามตัวก็มีค่อนข้างที่จะครบถ้วน อาวุธก็มีมาให้ครบนะครับ ทั้ง beam rifle beam saber อาวุธข้างๆเอว แล้วก็อาวุธตรงหัวนะครับผม แล้วก็มีโล่มาให้1อัน ถึงแม้ว่าเขาจะตัดอาวุธปืนตรงปีกทิ้งนะครับผม ทำให้ปีกมันดูรีบๆไปหน่อยก็เถอะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ยังคงสวยงามอยู่ ตัวนี้ผมได้มาราคาประมาณ150 บาทนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถูกหรือแพงนะ เพราะมันออกมานานแล้ว แล้วก็ข้อดีก็ตามสไตล์ GUNDAM CONVERGE เหมือนเดิมนะครับผม ก็คือมันค่อนข้างที่จะกินพื้นที่น้อยนะครับ ยิ่งตัวนี้มันเป็นร่างหุบปีกนะครับผม ถ้ามีอีกร่างหนึ่งนะเป็นร่าง กลางปีก แต่ว่ามันเป็นกล่องรวม2ตัว ซึ่งแพงกว่านี้เยอะเลย ส่วนข้อเสียตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ขยับได้น้อยไปหน่อย แค่นั้นเอง จบแล้วครับผมสำหรับการมินิรีวิวตัวของ ZGMF-X10A Freedom Gundam ถ้าหากดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าหากไม่ชอบอะไรตรงไหนก็สามารถพิมพ์ได้ข้างใต้คอมเมนต์เลย สามารถดูคลิปอื่นๆได้ทางด้านขวามือ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย